จะรอดไหมเนี่ย
ไป
โอ้ยสูงว่ะ
โอ้ถึงพื้นมึงแล้วไปไม่ได้แล้วของไม่ออกแล้ว
มาอีกตรงนี้ครับ จะปล่อยทิ้งเดี๋ยว
กูบอกมึงตั้งแต่เมื่อเช้านี่แล้วว่าน้ำมันจะมา
โอ้ขึ้นสูงจิ๊บเอง
บอกแล้วว่ามันขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ ทางงูลึกจัดดิ ไปมานี่ เอามือลองลงก่อนเย็นดี เป็นเหยียบเสาไหมเนี่ย
เหยียบ ระวังกอไผ่ข้างล่าง
โอ้โหโหขาขาขา
อยากสบาย
เดี๋ยวขอเยี่ยวก่อน
โอ้ตายแล้ว ไปเลยคนนี้ไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปแล้ว มันจะไม่ท่วมตรงนั้นใช่ไหม
ระวังเหยียบเหล็กนะ เหมือนมือเหล็กเหลือง เต็มหมดเนี่ยเหยียบไม่ถึง
ท่าน
ท่านพูดก็
อืม
ของเราก็ท่วมเหมือนกันครับ
มาขึ้นตอนเย็น
เออ
ตอนกลับมาจากโรงพยาบาลยังไม่ขึ้นขนาดนี้